หนังสือเรียนสาระการพัฒนาสังคม รายวิชา สังคมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเล่มนี้ เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชา และคำอธิบายรายวิชาของสาระการพัฒนาสังคม หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายในเล่มประกอบด้วยเนื้อหาที่ครอบคลุมด้านสังคมศึกษาสี่ด้าน คือ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ และการเมืองการปกครอง โดยเน้นให้ผู้เรียนศึกษาเรียนรู้จากเนื้อหาที่กว้างออกไปในระดับโลก ซึ่งจะทำให้เห็นภาพความเข้าใจเชื่อมโยงในเหตุการณ์และพัฒนาการด้านต่างๆของไทย ที่มีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์ของสังคมโลก รวมถึงทราบปัญหา ผลกระทบ และแนวทางการแก้ไขและการรับมือที่ควรปฏิบัติในอนาคต โดยผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เช่น การศึกษาปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในระดับโลกและในประเทศไทย มาวิเคราะห์เชื่อมโยงกัน ซึ่งทำให้ผู้เรียนได้เข้าใจสาเหตุ และสามารถปรับตัวเพื่อให้การดำเนินชีวิต และการประกอบอาชีพเป็นไปได้อย่างสะดวกและเกิดความสมดุล นอกจากนี้ยังมี คิว อาร์ Code เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ และการเมืองการปกครอง ในรูปแบบคลิปวิดีโอที่ทันสมัย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และผู้เรียนสามารถประเมินความรู้ของตนเอง ทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน โดยการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อใช้พัฒนาการเรียนรู้ของตนเองต่อไป การสแกน คิว อาร์ Code ทำได้โดย หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยกล้อง iPhone สอง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ สาม สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ